สวัสดีค่ะทุกคน วิวกลับมาแล้วค่ะ ขอเสียงชาวบ้านละครซีรีส์หน่อยค่ะ วันนี้วิวมาพร้อมกับสปอยร้อนๆแสบๆ แบบประหลอดแตกของละครสุดเข้มข้น อย่างแม่ปลาบู่ค่ะ sis เตรียมใจกันให้ดีนะคะ เพราะ อี พี สี่สิบสี่ และ อี พี สี่สิบห้า ที่จะออกอากาศวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา แปดโมงเช้าตรงทางช่องเจ็ดสีเนี่ย บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มทุกอารมณ์เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความสัมพันธ์สุดเร้าฉานของแม่ลูกคู่แสบอย่างคณิตถีกับอ้ายกันก่อนเลยนะคะหุยแม่คณิตถีนี่แกเล่นใหญ่มากค่ะทุกคน แกถึงขั้นระบายกับอ้ายว่า ฉันต้องขายวิญญาณของฉันให้กับมัน เพื่อใคร ก็เพื่อแกไงนางอ้าย แม่เจ้าโวย ถึงขนาดขายวิญญาณกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่คุณอ้ายของเราก็ใช่ย่อยนะคะ นางก็ตอบกลับแบบแสบๆคันๆว่า แม่ของเธอ แต่แม่ก็รักตัวเองนี่ แม่รักสวยรักงาม แม่ชอบแต่งตัวนะ แม่กลัวเลือดด้วยซ้ำ แล้วแม่ดูสภาพแม่ตอนนี้ดีว่าเป็นยังไงบ้าง แหมพูดเหมือนรู้ใจแม่ตัวเองดีนะคะคุณอ้าย แต่คณิตถีเธอก็สวนกลับมาแบบเจ็บจี๊ดเลยค่ะว่า ลูกของแม่ต้องได้ดี ต้องยิ่งใหญ่กว่านางเอื้อย แม่ก็เลยยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของลูกแม่ดีขึ้น คือแกยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆค่ะ แต่พีคกว่านั้นคือ เมื่ออายเริ่มจะถอย แม่คณิตถีก็ปรีเข้ามาตบหน้าคุณอายดังฉาดใหญ่เลยค่ะ พร้อมตะโกนลั่นว่า อีโง่ถ้าเธอถอยตอนนี้ ทุกอย่างที่เธอทำมามันก็สูญเปล่า แกอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อือหือ แม่ก็แม่เถอะค่ะ โมโหแล้วคือไม่สนลูกเลยจริงๆ คนอ้ายนี่น่าเสียไปเลยค่ะ เท่านั้นไม่พอ แม่คณิตถียังหันไปเดินหน้าพิธี พร้อมร่ายมนต์เพื่อจะล้างพิธีถอดมนต์เสน่ห์ของพรหมทัตและรักษาอาการบาดเจ็บเท้าพิชัยทัตจากมนต์ดำ จนพิธีพังพินาศกลางคัน ผู้คนต้องวิ่งหนีกันโอลหม่านเลยค่ะ ทั้งอึ่งหมื่นพิษณุหมื่นสนธยา คือต้องวิ่งออกมาจากพิธีกันเลยทีเดียว ตัดภาพมาที่ฝากฝั่งของราชวงศ์ที่วุ่นวายไม่แพ้กันเลยค่ะ อึ่งหมื่นพิษณุและหมื่นสนธยา ต้องรีบพาพระมเหสีแสงจันทร์กับท้าวพิชัยทัตที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนีออกจากวังมาให้ได้ ระหว่างทางก็ปะทะกับทหารนะคะ แต่สุดท้ายก็หนีออกมาได้สำเร็จ กำนันมิงพอเห็นอาการของท้าวพิชัยทัตไม่ดี ก็รีบพาไปรักษาที่บ้านทันทีเลยค่ะ ด้านพระมเหสีแสงจันทร์ก็ทรงเป็นห่วงพระสวามีมาก จีจนเลยเสนอ ให้ลองออกไปเดินเล่นข้างนอกแบบคนธรรมดาดูบ้าง เพื่อจะช่วยให้พระทัยเบาสบายขึ้น และพระองค์ก็เห็นด้วยค่ะซิส ทรงเปลี่ยนมาใส่ชุดชาวบ้านเดินเที่ยวในตลาด พอเห็นเด็กๆเล่นอยู่ก็ทรงคิดถึงหลานมากๆเลยนะคะ จีกลิน เห็นแบบนี้เราคิดถึงหลานของเราจังเลยอะป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ การได้ออกมาเห็นอะไรใหม่ๆแบบนี้เนี่ยทำให้ความเครียดและความไม่สบายใจของพระมเหสีหายไปเลยค่ะและที่พีคไปกว่านั้นคือพระองค์ไปเห็นหนุ่มขอทานคนหนึ่งนอนคลุมผ้าอยู่ก็เลยเอาของกินไปให้แต่หารู้ไม่ว่าหนุ่มขอทานคนนั้นก็คือพระโอรสธนาเทพนั่นเองค่ะที่ถูกลงโทษให้เป็นขอทานโอ้ยคุณพระจากเจ้าชายสู่ขอทานนี่มันชีวิตจริงยิ่งกว่าละครจริงๆนะคะ แต่พระโอรสธนาเทพก็ยังไม่ยอมแพ้โชคชะตาง่ายๆนะคะพอเห็นว่าอ้ายังอยู่ในวังกับพรหมทัตก็รู้เลยว่านี่แหละคือโอกาส อ้ายังอยู่ในวังกับไอ้พรหมทัตอย่างนี้ก็เข้าทางข้านะสินางก็เลยปลอมตัวเป็นทหารเข้าไปหาคุณอ้ายทันทีเลยค่ะแต่อ้ายเนี่ยนะนางก็เชิดใส่ค่ะคนอย่างอ้ายเนี่ยไม่คบคนที่ไร้ประโยชน์หรอกนะ แหมปากคมไม่เปลี่ยนเลยนะคะคุณอ้าย แต่ธนาเทพก็ฉลาดค่ะนางไม่ยอมแพ้แล้วก็เสนอไปว่าแล้วถ้าข้าช่วยเจ้าได้ล่ะเจ้าจะให้ข้ามีส่วนร่วมกับลูกไหม และด้วยประโยคนี้ละค่ะซิสที่ทำให้อ้ายยอมรับธนาเทพเข้ามาในแผนการของนางด้วย เห็นไหมคะคนที่มีอำนาจก็ยังคงต้องการคนที่มีประโยชน์มาเป็นพวกอยู่ดีค่ะ และเรื่องราวความสัมพันธ์แบบซับซ้อนก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะหลังจากพระธิดามัลลิกาหายเจ็บก็กลับมาหาอึ่งที่เมืองพาราณสีในระหว่างนั้นคุณอ้ายก็ยังคงมองหาคนที่มีประโยชน์อยู่เสมอค่ะนางก็เลยเข้าไปตีสนิทกับอึ่งโอ้ยคุณอึ่งของเราก็ต้องจำใจกล้ำกลืนบอกกับพระธิดามัลลิกาว่าพี่ชอบอ้ายจ้ะอุ้ยฟังแล้วเจ็บแทนน้องมัลลิกาเลยค่ะแต่คุณอึ่งทำไปเพราะไม่อยากให้มัลลิกาได้รับอันตรายแถมยังมีแผนจะช่วยพรหมทัตด้วยคือยอมทำร้ายจิตใจคนที่ตัวเองรักเพื่อปกป้องและเพื่อให้แผนการสำเร็จฟังแล้วก็หน่วงหน่วงนะคะ แต่ในความมืดมิดก็ยังคงมีแสงสว่างที่คอยฉายส่องอยู่นะคะคุณผู้ชมตัดภาพมาที่กระท่อมกลางป่าพระมเหสีแสงจันทร์ก็ได้พบกับพระลบหลานรักสุดห่วงของพระองค์แล้วค่ะและที่สำคัญที่สุดคือเอื้อยของเราตัดสินใจแล้วค่ะ เอื้อยจะกลับไปเอื้อยจะทวงคืนสิ่งที่เป็นของเอื้อยกลับคืนมาต่อจากนี้ไปเอื้อยจะหยุดหนีและยืนหยัดเพราะที่นั่นคือที่ของเราโอ้ยน้ำตาจะไหลค่ะในที่สุดนางก็ลุกขึ้นสู้แล้วทุกคนยิ้มอย่างดีใจเลยค่ะที่เอื้อยตัดสินใจแบบนี้นี่แหละค่ะการเอาคืนที่ทุกคนรอคอย เรื่องราวทั้งหมดนี้บอกเลยว่าเข้มข้นถึงพริกถึงขิงจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการขายวิญญาณเพื่อลูกการหนีตายการผกผันของโชคชะตาการวางแผนซ้อนแผนเพื่ออำนาจและการกลับมาทวงคืนสิ่งที่ควรจะเป็นของเราทุกอย่างมันปะทุพร้อมกันใน อี พี สี่สิบสี่ และ อี พี สี่สิบห้า นี้เลยนะคะห้ามพลาดชมแม่ปลาบู่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา แปดโมงเช้าตรงทางช่องเจ็ดสีเด็ดกลาดเลยนะคะ และจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ คุณคิดว่าการแก้แค้นที่มาพร้อมกับการสูญเสียและแผนการอันซับซ้อน จะนำพาตัวละครของเราไปสู่ปลายทางที่สมหวังได้จริงหรือคะ แล้วอะไรคือชัยชนะที่แท้จริงในสงครามครั้งนี้กันแน่ ฝากไว้ให้คิดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย